นี่ครับ
คุณน้ำใช่ปะอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ขอบคุณนะครับ ผมไม่ได้วิ่งงานเช้านานมากแล้วนะครับ แต่ก่อนผมก็วิ่งงานเช้าแบบนี้นะแต่ต้องโทรหาลูกค้าก่อนดีกว่าป่ะ
ครับก็ที่นี่ยังไม่มีลูกค้าเลยนะครับ
เอาเหรอครับ
ครับผม
เอาเช่นผมวิ่งยามเช้านะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ มาแถวนี้นะครับต้องเรียกไหม โอเคครับ คุณออนแสดงว่าสั่งบ่อยนะพี่แสดงว่าแกสั่งบ่อยใช่ไหมใช่ครับของคุณออน
โอกาส
ใช่ครับนี่เจ็ดโมงยี่สิบแปดนะครับ ได้มาหน่อยๆแล้วสามสี่ร้อยกว่าบาทแล้ว เวลาสี่สิบเจ็ด ใครที่เข้ามารับชมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม ผมมาส่งโดนัทครับพี่
ค่ะที่เอาไว้ที่สำนักงานขายที่บ้าน
สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปวิ่งงานนะครับ เป็นงานอ่าล่วงหน้านะครับผม โทรศัพท์เตรียมโอนให้เขาด้วยนะ อืม เป็นงานล่วงหน้านะครับก็ก่อนที่เราจะไปวิ่งงานนะครับเราก็ ต้องมาเติมเชื้อเพลิงก่อนนะครับ งานที่เราจะไปรับนะครับผม เป็นงานที่อยู่ที่สุขุมวิทร้อยหนึ่งนะครับผม เป็นงานพ่วงนะผมรับนะ งานพ่วงเลยนะครับผมเป็นงานอ่าส่งทันทีนะ สองงานนี้นะครับลูกค้าขอไม่เกินแปดโมงนะแต่อาจจะเลทนิดๆหน่อยๆราคาก็ตามนี้เลยนะครับ สแกนฝั่งนู้นเลยพี่สแกนฝั่งนู้นเลยครับครับ โอเคครับ เราก็เติมแวะเติมน้ำมันนะครับผมราคาก็อยู่ประมาณนี้โอเคมาได้เลย ลูกค้าทักมาพอดีนะครับเห็นไหมทุกคน กำลังไปครับ อากาศเช้าๆครับช่วงเวลาหกโมงนะครับผมเป็นงานล่วงหน้านะก็อย่างนี้นะครับ รถไม่ค่อยติดแต่ก็ต้องรีบหน่อยนะครับออกมาสายนะ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับ ผมไปหาลูกค้าก่อน สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับผมมารับของอะพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
สองเจ้า
ตารางสิริสารยาค่ะ
อ๋อนี่นะครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับ
คุณคุณน้ำใช่ปะอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่อันนี้คุณน้ำผู้รับคุณน้ำปะ ผู้รับ ป้ามาดูคนผู้รับหน่อย ค่ะสลานสารยาสิบเก้าเนาะของคุณน้ำห้าชุดที่ซิกสิบห้านี้ใช่ปะ
ใช่ใช่หมดเลยนี่หลอดครบแล้ว
อันนี้อ๋อโอเคแล้วก็น้ำ
น้ำเนี่ย
แล้วก็มีน้ำอีกถังหนึ่ง ของพี่ที่ไหนบ้างนะคะของพี่ไปทันใช่ปะ
อันนี้นะ
อะไรนะครับ
มันไปทันแปดโมงใช่ปะของพี่อ่ะ
ใช่ใช่สองเจ้าอะครับ
อันนี้พี่ไปไหนบ้างนะคะ
ไป ของคุณน้ำหวาน
คุณน้ำหวานที่โครงการอะไรคะ
อะไรนะครับ
โครงการที่โครงการ
สลานสิริใช่ไหมครับสลานสิริ
สลานสิริไหนคะ
เวสเกตนะครับ
สลานสิริเวสเกตสลานสิริเวสเกตโอเคสิบชุด แล้วก็อีกที่หนึ่ง
แล้วก็ที่หนึ่ง คุณออนครับสลานสิริ รังสิต
สลานสิริรังสิต ยังทันแปดโมงอยู่เนาะ
ใช่ครับ
โอเคได้ สิบกับยี่สิบค่ะพี่จดปะ
อันนี้เวทเกตสิบ
เวสเกตสิบ
อันนี้ยี่สิบ
อ๋อ
ชิบหาย
ใช่ อุ้ยสิบยี่สิบแล้วดิ
ใช่ติดอะ
อ่ะติดไว้
อันนี้ของชุดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะติดไว้บนหน้าถุงให้นะคะ
รถพี่จอดไหนอะ
กระบะตรงนี้ครับพี่
พี่ไปถอยมาได้ไหมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีมันไม่มีที่จอดเมื่อกี้คนรุมกันตรงนี้พอดี นี่รังสิต
ใช่
เออ
หนูแปะไว้ยี่สิบถ้ายี่สิบคือรังสิตหมดเลยสิบคือเวสเกต
โอเคครับ
นอนแล้วนั่นน่ะ
อันนี้สิ
ใช่นั่นเวสเกต
เวสเกต
อันนี้จังหวัดไหน
นนท์เวสเกตฝั่งนี้ โอเคครับ มีเบอร์หมายเลขอยู่แล้วขอบคุณนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ
ถ่ายรูปยัง
เรียบร้อย ไปกันทุกคนลุยกัน
อีกหกร้อยเมตร กลับรถที่ซอยสุขุมวิทหกสิบแปด
สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะครับผม วันนี้นะครับผมผมก็ได้อ่าเขาเรียกว่า ได้มาขับ Lalamove นะครับผม ก็ตามที่ทุกคน ได้เห็นในอ่า ในช่วงแรกๆแล้วนะครับผมผมก็เปิดงานราคาให้ดูเรียบร้อยแล้วโจทย์เราตอนนี้นะครับผมเราก็จะ พยายามส่งให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับผม ออกมาตั้งแต่เช้านะครับผมตอนนี้ก็หกโมงสามสิบสองแล้วไปรับกับลูกค้าก็ประมาณหกโมงสิบห้ายี่สิบนาทีประมาณนี้นะครับ ผมพยายามเร่งให้อยู่นะครับผม เราไปค่อนข้างไกลนะ แล้วเรามาทางสุขุมวิทนะครับผมอาจจะมีความเสี่ยงหน่อย พยายามแล้วทุกคน รีบไปรีบไปนะครับผม ช่วงเช้าๆนี้มีงานพ่วงนี้โอ้โหถือว่าที่สุดของการวิ่ง Lalamove แล้วนะครับราคาก็ไม่ขี้เหร่นะครับ สองงานนี้รวมๆประมาณหกเจ็ดร้อยแล้วนะทุกคน ค่อนข้างดีนะช่วงเช้าๆนะครับ เรายังมีเวลาที่ต้องไปรองานไงอ่าเวลาเรามากขึ้นนะครับโอกาสที่เราจะได้งานก็สูงขึ้นตามลำดับนะครับ
ก็มีได้บ้างไม่ได้บ้าง
อืม ผมไม่ผมไม่ได้วิ่งงานเช้านานมากแล้วนะครับ แต่ก่อนผมก็วิ่งงานเช้าแบบนี้นะ งานเช้าก็คืองานที่เป็นงานบุ๊กล่วงหน้านะอ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นงานล่วงหน้านะครับ
ห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวาที่แยกเอกมัยใต้เข้าสู่ซอยสุขุมวิท หกสิบสามถนนเอกมัย
ลูกค้าก็จะแบบ อ่ากำหนดเวลานะครับผมตามที่ผมมานั่นแหละ ประมาณนี้นะครับผมเป็นงานล่วงหน้า ค่อนข้างที่จะดีเลยนะเราสามารถอ่าควบคุมเวลาได้อย่างชัดเจนนะครับ ดีกว่าที่เราแบบอ่าตั้งหน้าตั้งตาออกมาวิ่งแล้วเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะได้งานกี่โมงนะครับอันนั้นอ่ะ อาจจะแบบ วัดดวง ถ้าเจองานดีก็ดีไปแต่ถ้าเจอ ถ้าไม่มีงาน ก็นั่งหงอยนะครับผม <laughs> กับหลายๆคลิปที่ผ่านมาก็ แสดงเห็นเอาว่างานช่วงนี้ไม่ค่อยเยอะ นะครับผมไปทุกคนลุย
ค่อนค่อนข้างจะเป็นซึมเศร้าอยู่หลายงาน
อืม นะครับถ่ายทุกคนได้เห็นงานบรรยากาศนะครับเส้นสุขุมวิทยามเช้านะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ มาแถวนี้นะครับเนื่องจากรถมันติดนะครับ
เลี้ยวขวาที่แยกเอกมัยใต้ เข้าสู่ซอยสุขุมวิท หกสิบสาม ถนนเอกมัย
แล้วเราจะเลี้ยวด้านขวาด้านหน้านะครับผม จุดแรกนะครับผมเราจะไปรังสิตนะ แล้วก็จุดที่สองนะครับผมเราจะไปแถวอ่าเวสเกตนะครับผม นนทบุรีนะครับ พอดีผมมาส่งของครับพี่
ส่งที่ไหนครับ
สี่เจ็ด
เนี่ย เดี๋ยวต้องโทรหาลูกค้าก่อนดีกว่าป่ะ
ครับเพราะที่นี่ยังไม่มีลูกค้าเลยนะครับ
เอาเหรอครับ
อะไร
ครับผม
เอา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับพี่
ครับผม
แล้วแล้วใครอยู่ที่เนี่ยผมมาส่งไอ้โดนัทอ่ะเขาส่งมาให้พี่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่มีใครอยู่
เป็นบ้านเลขที่หรือว่าไงครับ
เดี๋ยวผมโทรหาลูกค้าก่อนนะครับ
อันนี้ส่งส่วนใหญ่จะเป็นส่งของเจ้าหน้าที่อย่างเดียวเลยตอนนี้
คิดว่าขอให้เป็นเจ้าหน้าที่แล้วกันจะได้ง่าย
ครับ
คุณออนเนี่ย
อ๋อคุณออนน่าจะเป็นที่นี่ครับ เนี่ยจะไปหลังนี้เลยก็ได้
ดังไหนครับ
เนี่ยหลังสีน้ำเงินเนี่ยโดนัทใช่ปะ
ใช่
โอเค
เข้าไปเลยไหมพี่เดี๋ยวแรกก่อนต้องแรกไหม
ครับ ไปก่อนก็ได้ครับ
โอเคครับ คุณออนแสดงว่าสั่งบ่อยอะพี่
ฮะ
แสดงว่าแกสั่งบ่อยใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่แกเป็นเจ้าหน้าที่ไงถ้ามาสั่งมา
อ๋อ
อ๋อ
ส่งส่วนใหญ่จะมาส่งที่นี่แหละ
ครับ บ้านหลังนี้นะครับขอบคุณครับ โอ้แกดีว่ะ
ดีนะเอ่ยชื่อปาก
คุณออนดียังหลุดปากมา
ยังไม่มีใครมาส่งขอให้เป็นเจ้าหน้าที่ดีนะไวนะหัว
<laughs> บ้าน
หัวตัวเองก็ไวเหมือนกันนะ
บ้านบ้านยังไม่มาไง
โอ้ยเต็งซื้อสักหลังไหม
แสดงว่าโครงการใหม่เพิ่งสร้างใหม่ยังไม่มีคนมาอยู่ โอเคครับทุกคนผมก็มาถึงแล้วแล้วผมโทรหาคุณออนปะเพราะว่าโทรดีกว่าจะได้เร็ว
โทรดิ
เข้าอีกแล้วเหรอยังใช่
ขวาสุดนี่ใช่ไหม จะช่วยยกจะได้เร็ว
แป๊บนึงนะเดี๋ยวดูก่อน รังสิตอ่ะมันจะเขียนไว้อยู่ สวัสดีครับพี่
นี่ไง
มาส่ง ของครับ มีชื่อปะ
รังสิต
ใช่รังสิต
มาสั่งเยอะ เออน่าจะเป็นของโครงการใช่ไหมคะ
ใช่ครับของคุณออน
ของโครงการใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่รู้
ชื่อชื่อคุณออนอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่
อีกลังนึง
โอเคครับ ไม่อ่ะ
เป็นเครดิตใช่ไหม
ใช่เป็นเครดิตครับเอาไว้ไหนครับ
อย่าลืมถ่ายรูปนะ
ช่วยเอาเขาไปข้างในหน่อย
ได้ได้ครับเต้งเอาโทรศัพท์มาให้หน่อยดิ เอาวางไว้ตรงไหนครับ
เข้าไปข้างในเลย เข้าไปเลย วาง
เคาน์เตอร์
เดินเข้าไปอีกเดินเข้าไปอีกอ่ะ
เอาเอาพี่โอเคครับ
โอเค
วางเลยนะครับ
วางได้เลย
เดี๋ยวพี่วางนี้เดี๋ยวผมถ่าย รูปเอโทรศัพท์ถ่ายรูปแป๊บนึง มามา แจ้งลูกค้าแล้วเหรอ
ลูกค้าโทรมาพอดี
เจ้าไหน
คนเนี้ยแหละ
โอเค ขอถ่ายรูปสักครู่นะครับ
แจ้งเจ้าหน้าที่ไปแล้วใช่ไหมคะ
อ่าแกโทรมาแล้วเมื่อกี้ คุณออนผมโทรไปแล้วครับ แจ้งไว้แล้วครับขอบคุณนะครับ ยืนยัน ยืนยันจบนะครับ บายลุยกันต่อ เหลืออีกเจ้าหนึ่งนะครับ อันนี้หมายเลขสิบ เวสเกต ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปอีกเจ้าหนึ่งนะครับ แต่เรารีบกันไปทุกคนรีบกันไปรีบไปกันไม่ใช่รีบกันไป <laughs> รีบไปกันนะครับ ทำเวลาได้ค่อนข้างดีนะครับวันนี้ ทุกคน แต่เช้าเลยตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบแปดนะครับ ได้มาหน่อยๆแล้วสามสี่ร้อยกว่าบาทแล้ว
แต่แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะพ่วงงานอ่ะพ่วงตอนเช้าได้นะแต่ถ้าพ่วงสายๆเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนี่อย่าหาทำนะ
อย่าหาทำนะ
มันทำเวลายาก
ทำเวลายากครับอันนี้
แต่ถ้าพ่วงเซฟเวอร์อย่างเงี้ยได้อยู่แต่ถ้าพ่วงแบบเวลาที่เขาส่งทันทีอ่ะ
พ่วงใช่ไม่ได้นะทำอย่างนี้ ไม่ได้นะครับ คือแบบสองเจ้าแบบแปดขอแปดโมงครึ่งอ่ะเอ้ยไม่เกินแปดโมงอ่ะแล้วผมไปรับงานหกโมงสิบห้า หกโมงยี่สิบผมออกมาอยู่บางนามาปทุมปทุมเสร็จ ไปไหนต่อแถวบางบัวทองนู่นอ่ะ พระบางนู่นอ่ะ คิดดูว่า มันต้องขนาดไหนอะทุกคน
ร้อยเมตร กลับรถที่รังสิตปทุมธานีสี่สิบเอ็ด
เสี่ยงนะ งานแบบนี้เสี่ยงนะเสี่ยงเรื่องโดนคอมเพลนได้นะ แต่เราอุ่นใจแล้วเราจบไปหนึ่งงานละ งานสองมันก็สบายแล้วครับ ทำเวลาได้ดีครับเจ็ดโมงครึ่งละ วันนี้เราน่าจะไม่แห้วแล้วแหละ สองงานนี้หักค่าน้ำมันอ่ะห้าร้อยก็เหลือประมาณร้อยสองร้อยกว่าบาทละ
ที่รังสิตปทุมธานีสี่สิบเอ็ด
มันก็ต้องมีงานกลับบ้านแล้วว่าเหลือเวลาตั้งหลายชั่วโมงขนาดนี้
อาจจะวิ่งอะไรนะวิ่งนนท์ปทุมวิ่งนนท์ปทุมไปก่อน
เออหรืออาจจะแบบไปนู่นเลยบางแสนเลยบางแสนพันห้าอย่างเงี้ย
นน นนนครปฐม นนทบุรีชนทบุรีอะไรนะนนทบุรีไปชนอย่างนี้นะโอ้โ
เมตรเลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกบางจากทางด้าน
อืม
ห
ซ้าย ไปยังซอยรังสิตปทุมธานีสี่สิบสาม
น่าจะแบบโหดเกินอ่ะ อันนั้นก็โหดเกิน ตอนนี้ก็ <laughs> เดินทางมาถึงแล้วนะครับผม เข้าหน้าหมู่บ้านแล้วอะไรนะหมู่บ้านอะไรนะ
สลานสิริเวสเกต
สลานสิริเวสเกตนะครับอยู่บางบัวทอง น่าอยู่บางบัวทองนะครับผม ก็ตอนนี้ก็แปดโมงหกนาทีนะครับก็ ถึงแล้ว นะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่า จะส่งยากไหมนะครับผม
ส่วนใหญ่ เป็นหมู่บ้านทั้งนั้นเลยนะ
เป็นหมู่บ้านเนี่ยไม่รู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องโทรหาลูกค้าเขาไม่มีหมู่บ้านที่เลยอ่ะ
นี่ไงเลขที่เก้า
ที่เก่าเหรอ
บ้านเลขที่เก้า เฮ้ยโดนัท
อะไรวะทำไมโดนอะไรอย่างเงี้ยวะตัวเบี้ย บ้านเลขที่เก้าครับ
ยินดีต้อนรับครับติดต่อส่วนไหนนะครับ
ดีครับผม บ้านเลขที่เก้ามาส่งโดนัทครับพี่
บ้านเลขที่เก้ามาส่งโดนัท
ใช่ไหม
ขอขอทวน
นี่
น้ำหวาน
ขึ้นคำขึ้นต้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรหาลูกค้าดีกว่าพอดี
ครับผม
สักครู่นะครับ
เก้ายังไม่มี
อ๋ออันนี้
ยังไม่สร้างถ้าบ้านเลขที่เก้า
เขา
มันขึ้นขึ้นด้วย
ผมว่าเขาน่าเขาเขาน่าจะปักหมุด
ครับ
อันนี้สักครู่นะครับ คุณน้ำหวาน
อืม
คุณน้ำหวาน
ชื่ออะไรนะครับ
น้ำหวานครับ
น้ำหวานนี่เป็นเอ่อ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายไหม
น่าจะใช่เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวลองโทรให้ชัดเจนอีกที
ส่วนมากเป็นเจ้าหน้าที่
ครับ วันนี้เขามีอีเวนต์อยู่เออเขาอาจจะมาส่งขนม
แสดงว่า ปกติส่งไหนพี่
ถ้าสำนักงานขายก็ตรงไปยูเทิร์นกลับมาซอยแรกอะขายซ้ายมือ
อ๋อตรงไปนี่เรายูเทิร์นเหรอครับ
อืม
ผมว่าน่าจะน้ำหวานคุณน้ำหวานนะเพราะเมื่อกี้ผมก็ไปส่งอีกที่หนึ่งก็ส่งเป็นเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
อ๋อเจ้าหน้าที่เซลล์
เพราะว่าเรียกที่เดียวกัน
อ๋อเดี๋ยวลองลองลองโทรให้มันชัดเจนก่อน
อ่า เขาไม่รับสายเลย <laughs> เอาไงดีวะ
อาบัตรมาบันทึกก่อนก็ได้น่าจะ
อ่ะ บัตร นี่ครับพี่เอาบัตรประชาชนนะครับ
อ่า
แปดโมงเก้านาทีแล้ว ไม่ครับไม่รับสายเลยอะครับ
มาเดี๋ยวบันทึกบัตรก่อนก็ได้ แล้วก็เอาไป ชื่อจริงชื่ออะไร
ไม่มีการตอบรับจากเลขหมายที่คุณ
มีชื่อจริงไหมครับ
ไม่มีเลยครับพี่
มีแต่ชื่อเล่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอดูดู
เนี่ยเขาบอกแค่คุณน้ำหวาน
สลาน คุณน้ำหวานอืม
ร้านสิริเวชเกียรติ ผมว่าน่าจะคนนั้นที่พี่ว่านั่นแหละฝ่ายขายอ่ะ
พี่ลองย้ำอีกทีหนึงได้ไหม
ได้ได้
ให้จะให้โทรอีกทีอือหือ
เขาก็นี่แหละเจ้าหน้าที่ก็ดีดีอยู่ รอลูกค้ามาได้เลยทุกคน มารับสายเลย
รับไหม
ไม่รับเลยพี่ แล้วเคยมีคนมาส่งโดนัทอย่างเงี้ยไหมพี่
ยังเลยครับ
ยังอ๋อ
นี่
แต่ผมว่าน่าจะฝ่ายขายเพราะไอ้เจ้าหน้าที่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตามไปดูก็ได้นะ
ได้ครับ เพราะว่ารรอบที่แล้ว
อืม
ที่ไปส่งมา
อืม
เขาได้สั่งมาให้เจ้าหน้าที่อะไรที่อย่างส่วนใหญ่อะ
ครับ งานตรงไปพี่ตรงไปเจอวงเวียนยูเทิร์นกลับมานะ
ได้ครับ
บันทึกเข้าละตรงไปเจอวงเวียนยูเทิร์นกลับมาอยู่ซอยแรกฝั่งซ้ายซ้ายมือ
นี่นี่โทรละโทรละสวัสดีครับผม ผมมาส่งโดนัทครับพี่
ค่ะที่เอาไว้ที่สำนักงานขายหน้าบ้าน
ได้ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
โอเค
ตรงไปพี่เจอวงเวียนยูเทิร์นกลับมานะ
ได้พี่
ซอยแรกหลังสุดท้ายซ้ายมือ
ซอยแรกหลังสุดท้ายซ้ายมือ
เดี๋ยวแม่บ้าน
เขามาส่งโดนัทนะคุณแม่บ้าน
เข้าน้ำเหรอ
เขามาส่งโดนัทให้คุณน้ำหวาน
แม่บ้านหรือเปล่า
ไปกับผมไหมล่ะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูป
เออให้เขาขึ้นมาด้วยกันไหมล่ะ
เออ
ฮะถามดิ
ครับเดินไปแล้ว
อ๋อมันน่าจะทะลุแค่นี้ เดินง่ายกว่า
นี่อ่ะ ไปทุกคน Westgate ครับ เอาไว้ไหนครับพี่ นี่นะครับพี่เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปของแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ ขอบคุณนะครับพี่ เสร็จแล้วก็ กดใช้รูปนะครับ ยืนยัน ขนส่งเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยทุกคน งานที่สำเร็จ นี่นะครับ สองงานเราก็ได้ทั้งหมด หกร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ง่ายๆเลยนะครับทุกคน ก็เปิดงานรอ ก็ใครที่เข้ามารับชมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็สองงานนะครับ ผมก็ได้ทั้งหมด หกร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับผมใช้เวลา ประมาณ สองชั่วโมงนะครับ ประมาณสองชั่วโมงนะ สองชั่วโมงสิบห้านาทีประมาณนี้นะครับผมก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย